สำหรับเพื่อนๆที่กำลังตามดูการปั้นเจ้า X6 e71 นะฮะหรือใครที่มี x5 หรือว่าสนใจ 2 รุ่นนี้นั้น เพื่อนๆสามารถดูคลิปนี้เป็นแนวทางในการวางแผนการเก็บเงิน ซ่อมบำรุงต่างๆ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าคำเตือนนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ทำมาเพื่อความสนุกส่วนตัวเท่านั้น ราคาทั้งหมดในคลิปนั้นเป็นราคาที่ผมทำณวันนี้และอาจจะถูกอาจจะแพงมาก แนะนำให้เอาราคาไปเป็นแค่ guideline ในการวางแผนการซ่อมของคุณเท่านั้น ราคาสินค้าและค่าบริการต่างๆนั้นอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคต ใน EP ที่ 1 นั้นเราเอารถไปเก็บช่วงล่างทั้งหมดนะครับโช้คอัพเสียเปลี่ยนใหม่ ตัวบ้าโช้คอัพเราเก็บใหม่ลูกบงลูกมานะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเก็บไปเบ็ดเสร็จที่ 79,890 บาท รายละเอียดเราจะขอไม่ลงลึกนะฮะเพื่อนๆสามารถกดกลับไปดู EP ที่ 1 ได้ EP ที่ 2 นั้นเราเอารถไปเก็บตัวเครื่องครับเครื่องเกียร์เช็ครั่วเช็คซึมแก้ไขปัญหาที่มีเสียงดังแต๊ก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 แก๊กแก๊กในเครื่องยนต์ซึ่งมันเกิดจากตัวสายพานเครื่องเก่านั้นต้องท้าความนิดนึงว่าเจ้าของเก่าดั้งเดิมนะฮะคือเขามีอาการชาร์ปละลายในเครื่อง N55 แล้ววาง short block ใหม่ใส่กล่องมือ2มาแล้วก็เดินสายไฟเป็นมือ2มาทั้งหมดจน FC ที่น่ารักของผมท่านนี้นั้นซื้อต่อมาเพราะเป็นรถที่แกเห็นอยู่รู้ประวัติกันตลอดนะครับว่าคือไม่มีชนหนักแล้วก็ใหม่แท้แน่นอนก็ซื้อต่อมาแล้วส่งมาให้ผมปั้นนั่นเองนะฮะแล้วก็ไล่เก็บสายไฟที่ไม่เรียบร้อยพลาสติกที่กรอบแตกหักเสียหายในห้องเครื่องน้ำมันเรา reset ใหม่ทั้งหมดเนี่ยหมดไปที่ 74,566 บาท ซึ่งหลังจากนั้นมาเนี่ยใน EP ที่ 3 เราเอาไปซ่อมแอร์ครับซ่อมแอร์นี่หมดไป10,000 กว่าบาทเท่านั้นเองคืออาการแอร์ตรงกลางเย็นซ้ายขวาร้อนแล้วใช้ไปใช้มาเนี่ยแอร์ตรงกลางครึ่งบนร้อนครึ่งล่างเย็นนะฮะก็จัดการเปลี่ยนวาล์วแอร์ไปและก็ซ่อมตัว flap ที่ควบคุมอุณหภูมิเพื่อนๆที่สนใจรายละเอียดสามารถกลับไปดูใน EP ที่ 3 ได้หลังจากนั้นมาเนี่ยเราก็เอามาเก็บอย่างอื่นนะฮะเช่นตัวรถนั้นมีการเก็บสีของเก่ามาที่ไม่เรียบร้อยตรงนั้นถลอกตรงนี้สีด้านตรงนั้นสีโป๊บวมก็จัดการไปทำสีทำไปทำมาเนี่ยทำสีรอบล่างทั้งหมดรอบล่างคือแล้วล่างคือยกเว้นหลังคาครับที่เหลือทำหมดฝาบ้องหน้าฝาท้ายแล้วก็คือเรียกว่าทั้งหมดเลยสีดำก็พ่นเป็นดำตรงไหนที่มันเป็นทริมสีเงินอย่างตัวกาดหลังกันชนอย่างนี้แล้วก็พ่นเป็นสีเงินด้านไปให้ บันไดเนี่ยเดิมจะเป็นห่วง เป็นอาการเหมือนขี้กากขึ้นตรงอลูมิเนียมตรงบันไดอันนี้เนี่ยมีทิปเล็กๆน้อยๆนะครับคือจริงๆแล้วตอนนั้นน่ะนั่งประเมินกันว่าเฮ้ยเราจะเก็บตรงนี้ยังไงวะเอาน้ำยาที่คาแคร์พยายามจะลงมันไม่ออกสุดท้ายง่ายๆครับผงซักฟอกผสมน้ำแล้วเอาแปรงที่ไม่ได้รุนแรงมากแปรงพลาสติกเนี่ยขัดปืดปืดอ้าวเฮ้ยสะอาด แล้วก็ขี้กากหลุดเฉยเลยครับเพื่อนๆถ้าเกิดใครที่มีรถที่มีบันไดข้างก็ลองดูนะครับลองดูแบบผสมจางๆก่อนว่ามันกัดมันทำลายวัสดุของท่านหรือไม่ถ้าไม่ก็ลองใช้วิธีนี้ดูครับมันสะอาดขึ้นเยอะเลย ซึ่งขั้นตอนนี้นะฮะเราก็เบิกอะไหล่มาเพิ่มเติมโดยเบิกตัวโลโก้ 35i ข้างประตูที่มันแตกไปก็เปลี่ยนใหม่ ไฟเลี้ยวตรงแก้มข้างซ้ายขวานั้นด้านข้างขวาเนี่ยมันขามันหักแล้วมันก็เหลือง เบิกข้างขวามาใหม่ ก็จึงเบิกข้างซ้ายมาให้ครบคู่จะได้ใหม่ๆพอๆกัน ตัวฝาดุมล้อทั้ง4ล้อนั้นก็เบิกใหม่ เป็นเบิกแท้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทำสีล้อใหม่ด้วย รถออกมานั้นใสๆสวยๆครับ แต่พอเปิดฝาโปรงมาแล้วปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่า ในฝาโปรงนั้นเราพันสายไฟเราเก็บงานในห้องเครื่องมาค่อนข้างสวยแล้ว แต่พวก insulator ครับ พวกแผงจิ้งหลงจิ้งหรีดพวกแผ่นกันเสียต่างๆ ในห้องเครื่องนั้นมันเก่าก็เบิกเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด จริง ๆ แล้วเนี่ยที่แตกน่าเกลียดเนี่ยมีแผงจิ้งหรีดประมาณ 3 ชิ้นตัดสินใจครับแกบอกว่าเอาให้จบเอาให้สวยนะครับ เท่าไหร่แกไม่ได้บ่นก็เลยเบิกมาทั้งยวงครับ 6 ชิ้นเบ็ดเสร็จเนี่ย 18,000 กับ 90 บาท ดังนั้นเนี่ยเบ็ดเสร็จในขั้นตอนนี้เนี่ยหมดไปที่ 67,000 กว่าบาทนะฮะก็เรียกว่าหนักพอๆกับการทำเครื่องและช่วงล่างเลย ซึ่งจริงๆเนี่ยคันนี้เนี่ยทั้ง 3 part แรกเนี่ยคือทำเช็คช่วงล่างทำเครื่อง แล้วก็เก็บตัวถัง detailing เนี่ย 70,000 กว่า 70,000 กว่า 70,000 กว่า ไปแล้ว 200,000 กว่า คันนี้นั้นฟิล์มเริ่มหมดสภาพแล้วก็จัดการเรียกคุณนกสาวสเตชันมาเปลี่ยนฟิล์มใหม่ คราวนี้เลือกใช้ลามิน่าครับ เพราะว่าท่านเจ้าของรถบอกว่าไม่อยากให้มันทึบมาก เพราะว่าท่านผู้ใหญ่แล้วเดี๋ยวจะขับรถลำบาก เลือกใช้ลามิน่าที่กันความร้อนใกล้เคียงแต่สีเนี่ยจะจางกว่า 3M เซรามิกที่ผมใช้ประจำก็เลือกใช้เป็นลามิน่าเซรามิกไปรอบคัน ซึ่งราคาปีนี้นั้นราคาขึ้นจากปีก่อนๆมาค่อนข้างเยอะนะครับ จบไปที่ 12,900 บาท เปลี่ยนฟิล์มแล้วก็จัดการติดตั้งจอ Android แบบจอตั้งนะครับ ราคา 18,900 บาท เข้าไปด้วยนะครับ พร้อมกับมีช่องใส่ซิม ช่องใส่ USB 2 ช่อง ดูหนังฟังเพลง เล่น CarPlay ได้ด้วยแอป C-Link เรียกว่าจบครบๆ สวยๆทำให้รถโดยรวมนั้นดูใหม่ขึ้นเยอะ ซึ่งเจ้า X6 E71 นะครับ ตัวจอ Android นั้นมีรุ่นเดียวไม่มีให้เลือก รุ่นอื่นๆจะมีว่าจะเอาจอฝังหรือจะเอาจอตั้ง แต่ตัวนี้นั้นมีจอตั้งเท่านั้น ซึ่งราคาก็เท่ากับจอฝังเลย ซึ่งพอติดจอตั้งไปแล้วเนี่ยผมว่ารถดูทันสมัย ดูใหม่ขึ้น แล้วก็ดูไม่ได้โดดมากนัก กระจกบานหน้ามีรอยหินกระเด็นเล็กน้อยครับ ก็จัดการนำไปซ่อม990 บาท ไม่ได้แพงเลย แต่ว่าเงื่อนไขคือรอยต้องไม่เกิน 3 เซนติเมตรนะครับ ในส่วนของภายในนั้นมีความยับเยินค่อนข้างเยอะคือตัวหนังที่ช่องเก็บของแผงประตูด้านหลังนะเปิด แล้วก็ปีกเบาะคู่หน้าทั้งซ้ายและขวาเนี่ยฝั่งประตูที่ขึ้นขึ้นลงลงด้วยความที่สูงของ SUV ที่ถ่ายขึ้นถ่ายลงเนี่ยมันถลอกแล้วมันก็ยับเยินพอสมควรนะครับ รวมไปถึงตัวฝาปิดขาทีวีจอหนังที่เปื่อยยุ่ย ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เอาไปให้คุณก๊อต AT Car Interior จัดการเก็บใหม่ทั้งหมดเป๊ะๆครับเอาไปจอดอยู่ 4-5 วันนะแกเก็บมาทั้งหมดตัวปีกเบาะคนขับและคนนั่งหน้านั้นเปลี่ยนใหม่แล้วก็ทำสีให้มันได้เหมือนกับของเดิมซึ่งการเก็บเบาะรถพวกนี้เนี่ยหลายๆ ครั้งมันจะไม่มีหนังและสีที่มันเป๊ะเหมือนกับตัวรถช่างมักจะเลือกหนังที่ลายเดียวกับของเดิมสีเพี้ยนไม่เป็นไรแล้วก็เอามาพ่นเก็บใหม่ได้ซึ่งคันนี้เป็นกรณีนั้นครับคือเลือกหนังที่ใกล้เคียงของเดิมแล้วก็พ่นสีใหม่จุดอื่นๆก็ติดกาวบ้างซ่อมบ้างอะไรบ้างไปตามประสาแต่ออกมานั้นรถเรียบร้อยสวยงามมากๆหมดไปเพียง 9,800 บาทเท่านั้นตอนนี้ทุกอย่างครบสมบูรณ์ครับเครื่องเกียร์ช่วงล่างแอร์ entertainment ฟิล์ม detailing รอบคันในการเก็บรายละเอียดต่างๆเรียบร้อยหลังจากนั้นมาก็แน่นอนครับมาปิด job จบที่ Be Clean กรุงเทพกรีฑาซอย 7 นะครับไล่มาตั้งแต่ฟอกเบาะรวมแผงประตูซักพรมเต็มระบบทั้งคันเนี่ย 3,500 บาทฟอกฝาท้ายอีก 1,000 บาทล้างห้องเครื่องอีก 1,000 บาทด้วยน้ำยาทำความสะอาดไม่กัดไม่ทำลายวัสดุในห้องเครื่องยนต์สวยงามและปลอดภัยนะฮะเสร็จแล้วก็เบิกพรมกระดุมใหม่เป็น Black Liner นะครับ 2,300 บาทเป็นพรมกระดุมเม็ดเล็กที่ผมรู้สึกว่ามันทนกว่าเม็ดใหญ่ปิดจบสุดท้ายจริงๆด้วยการเคลือบแก้วเต็มระบบปกป้องสีดำให้เกิดรอยขนแมวได้ยากขึ้นนะครับทำให้รถเงาฉ่ำได้เกือบตลอดเวลาเคลือบแก้วอีก 30,000 บาทนะครับรู้สึกว่าจะเป็น 3 ปี reload ทุกๆ 6 เดือนอะไรประมาณนี้เอาเป็นว่าใครที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อ Be Clean กันโดยตรงได้เลยครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้หมดไปทั้งสิ้น 315,846 บาท แต่หลายคนคงจะซูดปากว่า โอ้โหอะไร X6 คันเดียวทำไมเก็บงานเยอะอะไรขนาดนั้นนี่ต้องบอกว่าต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของรถท่าน FC นะครับท่านคุณพ่อแล้วก็คุณลูกที่เข้าใจในการทำงานก่อนต้องบอกคันนี้เนี่ยเข้าเข้าออกออกอู่เนี่ย 7-8 รอบบางอู่ 3 รอบบางอู่ 2 รอบบางที่ไปเสร็จกลับมาอ้าวกลับมาปุ๊บกลับไปใหม่ ไอ้ที่ไปกลับอู่เนี่ยมันไม่ได้จุกจิกนะเช่นอย่างเข้าไปที่รถรันเนอร์เนี่ยตอนแรกจะมีเสียงแต๊ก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 เราจัดการเปลี่ยนตัวมูเล่ดัดสายพานเบิกเป็นของแท้ไปอ้าวหายขับกลับมาใช้อีก2วันผมไปเก็บภายในเก็บไปนั่นไปนี่เสร็จเอ้าทำไมมีเสียงแปลกๆโผล่มาอีกแล้วก็สไลด์รถกลับไปใหม่ คราวก่อนเนี่ยเราเปลี่ยนตัวชุดมูเล่หน้าเครื่องทั้งหมดแต่สายพานเนี่ยประเมินแล้วว่ามันยังไม่เสีย หน้าตาดูดีเลยแล้วก็ที่เราไม่ได้บุ่มบ่ามเปลี่ยนไปเพราะว่าสายพานตัว X6 E71 เนี่ยประเทศไทยไม่มีของครับต้องสั่ง Air Freight คุณนนท์ก็เลยบอกว่าเอ้ยมันใช้ได้อยู่พี่ใช้ไปก่อนแต่ว่าบังเอิญมันกลับมาดังตอนอยู่ในมือเรานะเดชะบุญที่อยู่ในมือผมยังไม่ได้ส่งให้ท่านคุณ FC เดี๋ยวแกรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมรถมันจุกจิกจังวะเปล่า ก็ชิ้นที่เรากลับไปแก้ทุกๆครั้งเนี่ยเป็นชิ้นใหม่ ซึ่งจริงๆยังไม่จบนะครับพอกลับเปลี่ยนสายพานเสร็จขับกลับออกมาเอากลับไปทำนู่นทำนี่เสร็จอยู่ๆแกนพวงมาลัยดังอ้าวทำไมอยู่ๆมันดังอ้าวกลับเข้าไปเช็คใหม่อ้อแกนพวงมาลัยทั้งแกนเนี่ยเสียก็หามือสองมาเปลี่ยนให้ใหม่ ซึ่งต้องบอกว่าตอนท่านเจ้าของรถใช้งานอยู่ก่อนจะส่งมอบให้ผมเอาไปปั้นเนี่ยไม่มีอาการ อยู่กับผม1เดือนแรกเนี่ยไม่มีอาการเว้ย แล้วผมก็ไม่ได้ขับเยอะนะขับไปอู่นี้แล้วก็จอด7วันขับไปอู่นั้นจอด15วันทำสีขับไปอู่นี้อะไรอย่างเงี้ยคืออยู่ที่ผมเนี่ยแทบวิ่งไม่เกิน200โลอ่ะแต่อาการมันผุดขึ้นมาทีละอย่าง2อย่าง3อย่างมันก็เลยใช้เวลาในการซ่อมค่อนข้างนานนะครับก็จะบอกแต่เพียงว่าขอบคุณท่านเจ้าของรถที่เข้าใจรถตัวเองแล้วก็เข้าใจในการทำงานรถมือสองในบางรุ่นเนี่ยอาจจะไปกลับหลายรอบเชื่อว่าถ้าเกิดเป็นบางคนที่ไม่เข้าใจอาจจะบ่นแล้วเฮ้ยพี่แม่งทำรถยังไงไม่จบว่าแม่งกลับมาเสียอีกละ คือมันไม่ได้เสียชิ้นเดิมมันเสียชิ้นใหม่ นี่นะครับเพื่อนๆใครที่มี x5 x6 ที่เป็นเครื่องเบนซินนะครับย้ำว่าเบนซินคือเป็น 35i ก็ดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้ส่วนใครที่เป็นดีเซลนะครับตัวเครื่องอาจจะอ้างอิงอะไรมากไม่ได้แต่ว่าการเก็บงานชิ้นอื่นไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างภายในฟิล์มจอ Android ช่วงล่างถ้าเกิดคุณไม่ใช่ถุงลมนะครับเป็นโช้คสปริงหน้าหลังเนี่ยก็ดูคลิปนี้อ้างอิงได้เพราะมันเป็นแพลตฟอร์มเดียวกันต่างแค่เครื่องยนต์เท่านั้นครับ แล้วถ้าเกิดคันนี้เอาจริงๆนะ 300,000 กว่าบาทเนี่ยถ้าเราตัดในส่วนของความสวยงามถ้าเกิดคิดว่าเฮ้ยซ่อมใช้ลุยๆไม่ต้องเป๊ะ 100% เนี่ย คุณจะหายไปอีกประมาณ 100,000 เพราะว่าอันเนี้ยเคลือบแก้วไปแล้ว 30,000 ทำสีเก็บ insulator เก็บชิ้นส่วนพลาสติกเปลี่ยนโลโก้อะไรให้ใหม่หมดเนี่ยไปอีก 70,000 แสนแสนเศษกับความสวยงามดังนั้นความสมบูรณ์การใช้งานทั่วๆไปพร้อมกับ entertainment แล้วก็ฟิล์มกรองแสงนั้น จบไปที่ประมาณ 200,000 บาทเท่านั้นเองนะครับไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจแบบโอ้โห BM แม่งซ่อมที 300,000 กว่าอีกแล้ว ไม่ใช่ครับ ซ่อมมากซ่อมน้อยนั้นขึ้นอยู่กับท่านเจ้าของรถท่านเจ้าของรถคันนี้นั้นต้องการความเป๊ะต้องการความเนียบแล้วเขาสู้แล้วก็ออกทะเลไปด้วยกันนะครับผม หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆครับฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมส่วนคลิปหน้าเราจะเอาอะไรไปให้ดูเราจะเอาสวิตอะไรมาเสนอหรือเราจะเอาอะไรมาป้ายยาเพื่อนๆก็ติดตามกันไว้ครับวันนี้ผมขอตัวไปปั้นรถต่อก่อนสวัสดี บาย